มส.ไฟเขียว พระใส่เฟสชิลด์บิณฑบาตได้ คุมเข้มวัดจัดกิจกรรม เมื่อวันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายณรงค์ ทรงอารมณ์ ผอ.สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติกล่าวว่า เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ทำให้กระทบต่อการปฏิบัติศาสนกิจของพระสงฆ์ ดังนั้นทางพศ.จะทำหนังสือหารือไปยังกรรมการมหาเถรสมาคมทุกรูป เพื่อขอความเห็นในการปฏิบัติศาสนกิจว่าเรื่องใดสามารถยกเว้นได้ หรือเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคนี้ในพระสงฆ์ เช่น การบิณฑบาต ในสถานการณ์เช่นนี้จะสามารถใส่รองเท้าบิณฑบาต รวมทั้งใส่หน้ากากเฟสชิลด์ด้วยได้หรือไม่ หรือในช่วงนี้จะขอให้งดการบิณฑบาตไปก่อนจะได้หรือไม่เป็นต้น อย่างไรก็ตาม ในเรื่องของการใส่หน้ากากเฟสชิลด์ออกบิณฑบาตนั้น เบื้องต้นตนได้สอบถามพระผู้ใหญ่แล้วว่าสามารถทำได้ นายณรงค์กล่าวต่อว่า สำหรับการจัดกิจกรรมต่างๆของวัดในช่วงนี้นั้น ทางมส.ได้มีมติออกแนวทางป้องกันโรคระบาดดังนี้ หนึ่ง ให้วัดทั่วประเทศดำเนินการตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด สอง ขอความร่วมมือให้วัดหลีกเลี่ยงหรือเลื่อนการจัดกิจกรรมที่มีการรวมตัวของประชาชนจำนวนมาก และอาจมีความเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโรค เช่น งานประจำปี ประเพณีสรงน้ำพระ รดน้ำดำหัว การบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน เป็นต้น หากไม่สามารถเลื่อนกิจกรรมดังกล่าวได้ ให้ดำเนินการตามมาตรการเฝ้าระวังและป้องกันตามที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนด หากชื่นชอบ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆ คอมเมนต์กันด้วยนะครับ แล้วจะเข้าไปอ่านทุกข้อความเลย